มายืนตรงนี้มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้เพื่อนเพื่อนจะได้แบบ มาเถิบมานี้
เบา
ไม่ใช่เบาไป
หันหน้าไปทางนู้น
เบาไปแต่ได้แล้วของเอ็ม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 ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วนะ 2 2 2 2 2 1 2 2
เออ
เพราะมัน
2
สลับ
เยอะ
4 2
กันปะล่ะ
ในเพลงใช่ป่ะ 8
3 6 2 4 6 2 5 7
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าดังอย่าดังมากเลย
คนเยอะ
แล้วแต่
มันไม่ควรจะดังมาก จริงๆมา
โอ้10 เพลง ได้อยู่ นักเรียนพร้อมทุกคนเงียบEndless Love นะครับจากoriginal B flat เป็น key A flat ลองดูครับ ผิดปล่อยมันผิดไปนะผิดปล่อยมันผิดไปนะไม่มีผิดไม่เอาปล่อยมันไป
เอาไหมเอาไหม
เข้าใจว่าเป็นวันแรก ได้ยินประมาณขนาดนี้ป่ะโอเคมาข้าวใหม่ไหมได้ยินยัง
My love, there's only you in my life, the only thing that's right.
My first love, you're every breath that I take, you're every step I make.
I want to share all my love with you. No one else will do.
And your eyes,
Your eyes, they tell me how much you care.
Oh yes, you will always be my endless love.
โอเคพอนะได้ให้รู้ว่าโอเคไปนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่ทุกคนเราเรียนฟังเรียนไม่พูดกันไม่พูด สิ่งที่เอมกับ ภูมิต้องไปแก้ไขนะแล้วเราคุยกันแล้วไปในห้องเรียนเมื่อกี้นะครับว่าจะต้องไปพยายามทำให้ เสียงที่มันจะแอบลอยๆขึ้นไปข้างบนนักเรียนจำได้ไหมที่ครูเป็ด คอมเมนต์ว่าเสียงของเอมลูกกระเดือก ขยับตัวขึ้นสูงมากจนเกินไปนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับหรือว่างงลืมไปหมดแล้ว นะครับว่าเสียงของเอ็มที่แหลมๆมากๆเป็นแทบทุกคนไม่ใช่เป็นที่เอ็มคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่ครูให้ไอเดียบอกว่าเวลาเอ็มทำเนี่ย เว <coughs> ลาเอ็มฝึกเนี่ยครูปานครูก้อยครู กดหน่อย ลูกกระเดือกเป็นตัวปัญหาสำคัญมากๆที่ทุกคนเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นั่นก็คือมันขยับตัวสูงมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทั้งสองคนหรือใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องการคุมโทนยังไม่ได้ เสียงยังคุมโทนไม่ได้เนี่ยหมายความว่ามันเป็นหลายๆอย่างโทนที่ว่ามันแหลมไปมันบางไปหรือว่ามันเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำแน่นอน อันอื่นนะมันเป็นตัว accessory ที่มันหลอกเรามอนิเตอร์ไม่ได้ยินมั่ง คนดูเยอะมั่งคนไอ้นั่นน่ะมันจิ๊บจ้อยมากปัญหาหลักใหญ่ๆแผลจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ ความนิ่งของกล่องเสียงของเรียนที่ไม่มีมากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เราให้ได้ลองทำกันแบบนี้นักเรียนต้องลองทำดูนะครับสมมุติว่านี่มันคือลูกกระเดือกหรือกล่องเสียงซึ่งเป็นที่ตั้งของสายเสียง เสียงของเอมหรือเสียงของทุกๆคนที่เวลามันร้องสูงๆขึ้นไปอย่างเงี้ยก็เพราะว่าลูกกระเดือกเนี่ยมันขยับตัวขึ้นสูงมากจนเกินไปวิธีการฝึกแน่นอนไม่ใช่เอามือไปกดอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ นักเรียนต้องใช้วิธีการช่วยฝึกยังไงก็ได้นะครับแต่อันนี้คือหนึ่งในวิธีการที่ครูให้ทำที่ครูเบิ้มครูเจให้ทำอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการแต่อันนี้ลองดูครับเอมต้องกดลงบนมือของครูโรจน์ เอาฮะแล้วกดให้ได้มากสุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ร้องด้วยตัวคำว่าตัว G double E สวย G G G กดมากดมากดมา key A flat หนึ่งสองสามสี่นะเฮ้ย ตึ๊บตับ no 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 ตับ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 ก็พอละ G G G no G G G แล้วก็ลากขึ้นไปสูงๆนะ ออก yeah no no ไม่ค้างแนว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 ก็พอแล้วโอเค สองสามร้อง
กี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 
เอาทีหนึ่งสองสาม
กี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 
no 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 กีกีไม่เอากีเยอะสองสามไป
กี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 
กี no สองสาม
กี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 
ขึ้น กด
กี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 
ขึ้น
กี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 
เอ็มจะรู้สึกว่ามันยากมากใช่ไหมฮะแน่นอนมันไม่ได้ง่ายเอ็มทำใหม่เราพี่ภูมิมันนี้ กด นี่ครูรถร้องครูป่านขอคีอีก็พอรถไม่ไหว อีคีอีตาที่ดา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  โอ้ยกล่องเสียงเราไม่ได้ง่ายขนาดนี้หรอก กล่องเสียงของมนุษย์เรานักเรียนมันดื้อ มันจะขยับอ่ะเธอลองกดกล่องเสียงของครูโรจน์เป็นอย่างนี้ เข้าใจป่ะ
โอเคครับ กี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 
พี่ภูมิถึงกับงง
ลองทำฟังเนี่ยฟังนะ ฟังนะ สองสามฟัง
กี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 
กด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 
กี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 
ไปขึ้นไปเรื่อย
กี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 
โอเคโอเคเราจะสาธิตดูคีอี นี่คือกล่องเสียงครูโรจน์นี่คือครูโรจน์ที่ต้องเพรสลงมา กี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 
เอาไปเลย
กล่องเสียงมันขยับปุ๊บมันกี กีกีอย่างงี้ ฟัง กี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 ซ้ำครับ ครับคีย์เดิมก่อนยังไม่ไปไกลขี้เกียจ กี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  ไม่ได้ เหมือนกันเลยทั้งสองคนถึงแม้ว่าโน้ตมันจะต่ำแต่ต้องทำนักเรียนต้องลองทำเสียได้วันนี้เราไม่มีคุยเรื่องของเทคนิคนะครับผมไปร้องเพลงนี้มาด้วยซ้ำว่ากีกีกีมอมมอมทุกอย่างแล้วพรุ่งนี้มาคุยกันเรื่องเสียงประสานคนต่อไปครับคนต่อไป แม็กมาเลย เพลงอะไรพี่แม็กเพลงอะไร
เพลงบังคับคิดฮอด
คิดฮอดก่อนอะคิดฮอดก่อน
ได้ครับครู
มุกอะ
เอาเท่าที่ตัวเองทำได้นักเรียนเอาเท่าที่ตัวเองทำได้คุณลูกเข้าใจ แล้วเดี๋ยวเรามาฝึกแบบมืออาชีพกันวันนี้อย่าคุยกันเยอะนะ แผลเยอะอยู่นะเอม ภูมิ แผลเยอะอยู่นะ
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้านั้นไม่เคยหวนกลับใครคนนี้มันไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลแปรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าความงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักและกำลัง หัวใจ
เป็นจังใดละนอกความหัก เป็นจังใดละนอกความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วเน่าใจสัญญาไว้สิมามันมาหมายเลยพันพัดตะกายฝากว่าน้องบอกให้คอยจำได้บอกคำสัญญายังจำได้บอกนะบันไดพอถอดอยู่แต่ถาบ่ถอยคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้อยู่ใจ
ยังคิดถึงเธอนะ ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความหมาย ว่าท้องทะเลของฟ้าแสนไกล บอกมาได้ไหมยังคอย
โอ้ โอ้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 ย อยู่ใส่นอกความหัก โอ้ยอยู่ใส่นอก
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนักเรียน เงียบเงียบเงียบเพลงนี้คีย์ B flat minor ใช่ไหมครับครูไก่เพราะนั้นลดลงมาจาก-2จาก original โน้ตตัวสูงสุดของเขาถึงตัวไหนน่ะ ของฮะ โน้ตคำไหนที่สูงสุดของแม็ก ของแม็กฮะ เขาลดหาเมโลดี้ไม่เจอ
เป็นจังไหนนอความหัก
เอ๊ะ ดาดาดีดาดาดา